สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon ครับ ส่งงานครับ เราอยู่กับ รถรุ่น Xpander นะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดเป็นลูกแก้ว LED B11 นะครับ พร้อมด้วยกรอบวงแหวนนะครับ แล้วก็ DVI นะครับ แล้วก็ Daylight นะครับ สตาร์ทรถนะครับ พอ Daylight สตาร์ทรถขึ้นมาก็จะวิ่ง เรียงเม็ดก่อนนะครับ ค่อยกลับมาเป็นสีขาว ไฟหรี่นะครับ เปิดไฟหรี่ครับ วงแหวน DVI ก็ติดครับ ไฟเลี้ยวครับ Daylight จะมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ โอเคครับฉุกเฉินครับ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ดาวฉุกเฉินครับ โอเคครับ ไฟต่ำครับ พอเปิดไฟต่ำมันตัว DVI ตาสีแดงก็จะดับไปนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมแสงหน้าตัวรถนะครับ ส่งครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ ส่งครับ นี้แสงไอจากข้างในรถนะครับ ดูจากข้างนอกครับ แสงแทบไม่แตกต่างกันนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อได้ทางเฟซ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ